สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ก่อนหลังจากเมื่อวานไปต่อนกมานะครับ ได้สองแต้มนะครับ ปล่อยไปหนึ่ง เอามาเลี้ยงมาชำไว้หนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ มาจากตำบลห้วยพลูนะครับ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่แหละครับ หล่อเหลาออกการครับตัวนี้ สีนวลๆนะครับ แข้งยังติดขี้โคลนอยู่เลยนะครับนะ <laughs> ตัวนี้เสียงเล็กไปกลางนะครับ เสียงเหมือน เสียงเดียวกันกับเจ้าลมหวนเลยนะครับ เสียงตัวนี้ เรียกเก่งนะครับ ได้ยินขันอยู่ในกอไผ่นะครับ นี่ครับ ฟ้าครึมๆนะครับ เพิ่งตื่นนอน ตื่นมาก็เจอเจ้าลมหวนเลยนะครับ <coughs> ได้ยินเสียงเรียกเสียงคูในกอไผ่นะครับ แป๊บเดียว ขึ้นเจ้าลมหวนแป๊บเดียวนะครับ เด้งออกมา บินออกมา นี่ก็คือ นก ที่ผมคัดมานะครับ ขึ้นกรงนะครับ ตัวนี้ แบบนี้ต้องขึ้นกรงเลยนะครับ ถูกใจเสียงถูกใจนะครับ เสียง เสียงหน้าทำนกต่อนะครับ ตัวนี้ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อาจารย์ทุกท่านได้ชมเนื้อตัวกันนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวรอให้ผมชำก่อนนะครับ ตัวนี้นิ่งนะครับ นิ่งสุดๆนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ นก นกลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ต่อนกค่อนข้างยากนะครับ พายุเข้านะครับ ฝนก็ตก วันอาทิตย์ทั้งทีก็โดนฝนซะละ ก็ต่อนกได้แค่ไม่กี่ไม้นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ สายๆมาก็ไม่ค่อยได้นกละนะครับ อากาศไม่ค่อยดี ลมแรง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แล้วก็แถวนครชัยศรีแถวนาปรังก็ส่วนมากตอนนี้ก็น้ำท่วมนานะครับ บางที่ก็เพิ่งหว่านข้าวนะครับ นกป่าก็ยังไม่ค่อยคึกดีเท่าไหร่นะครับ น้ำส่วนมากมีแต่น้ำนะครับ ตามท้องทุ่ง ก็คงต้องรออีกประมาณ น่าจะเป็นปลายเดือนพฤศจิกานี่นี่แหละครับ ถึงจะเหมาะนะครับ หรือต้นเดือนธันวากลางๆเดือนธันวานะครับ น่าจะต่อนกได้ดีกว่าช่วงนี้เลยล่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ หมายชมเฉลยกันนะครับเฉลยตัวนี้สวยนะครับ ตามสายตาผมนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ อืมลวดลาย ก็เป็นนกป่าอยู่นะครับถ้าผมว่าถ้าเป็นขนบ้านคงจะหล่อน่าดูตัวนี้ ลายแน่นๆอยู่นะครับลายค่อนข้างแน่นดีอยู่ นะครับ ก็มาดูอีกหนึ่งตัวตัวนี้อายุกรงหนึ่งอาทิตย์นะครับ ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวเสียงกลางขึ้นนะครับเมื่อกี้จดคูนะครับนกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยว ผมจะลองเอานกต่อมา จดคูดู ตอนแรกมาวางมาตั้งใกล้ๆกันนี่ครับคูใส่นะครับ ตอนแรกผมสงสัยตัวนี้เป็นคูอ่างนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ไม่คูอ่าง คูเสียงกัดๆเลยนะครับตัวนี้โกโก้โกโก้โกโก้เลยตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวหมายที่ผมไปตามมานะครับนี่ ตอนแรกนึกว่าได้ตัวคูอ่างนะครับไม่ใช่นะครับ ไปตามตัวคูอ่างสามคำแต่ได้ตัวนี้มานะครับ อายุกรงหนึ่งอาทิตย์นะครับตัวนี้ผมไปต่อผมไม่ได้ลงคลิปหรอกนะครับ ไปเล่นๆนะครับไปแบบ ไม่คิดว่าจะได้นกนะครับ ก็ได้ตัวนี้มา ใกล้ๆบ้านนะครับใกล้ๆบ้านออกไปแทงแป๊บเดียวออกไปลองนกใหม่มานะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลย นะครับ เป็นเฉลยของตัวนี้นะครับ นกต่อของผมนะครับนกต่อตัวใหม่ อีกหนึ่งตัวในค่ายนะครับยังไม่เปิดตัวเป็นทางการนะครับรอ รอให้พร้อมกว่านี้ก่อนนะครับเล่นอยู่นะครับเล่นดีอยู่ เดี๋ยวตัวลงมาให้ดูกันนกต่อ เฉลยสองตัวนี้นะครับ นกคัดนะครับนกคัดของผมเอง ก็อย่างที่ทุกคลิปนะครับถ้าใครสนใจผมแบ่งได้ทุกตัวนะครับ <coughs> คู่นี้เป็นนกคัดนะครับ ถ้าใครสนใจคู่นี้ห้าใบแดงนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนคู่นี้ เอาของดีมาแบ่งปันกันนะครับเนี่ย อาทิตย์เดียวก็จดคูแล้วตัวนี้เดี๋ยว ผมจะ ลองเอานกต่อลงมาให้ดูนะครับว่าจะคูหรือเปล่าเมื่อกี้คู ไม่คิดว่าเขาจะคูใส่กันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ยังไม่ได้คูหรอกครับตัวนี้ แต่เสียงคูนี่โอ้โห ถูกใจครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาชมนกต่อกันสักหน่อยหนึ่ง มาชมนกต่อตัวใหม่ครับ ตัวนี้ยังไม่เปิดตัวนะครับตัวนี้ ตัวนี้ นำเข้ามาจากพี่ชายนะครับ แบ่งพี่ชายมา เป็นนกสายจวดนะครับสายเมืองนะครับตัวนี้ มาจากทุ่งกระโจมทองนะครับ บ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับตัวนี้ เจ้ากระโจมทองนะครับแบ่งมาจากพี่ชายนะครับ จดคู่กับเจ้าหลิวตันนะครับ หลิวตันนี่เป็นนกฝึกต่อนะครับ เพิ่งได้เชลยตัวเดียวนะครับ เจ้าหลิวเนี่ย ผมเอามาฟังเสียงนะครับ ไม่ได้เอามาฝึก ไม่ได้เอามาต่อนะครับ ตอนนี้ก็มีนกเล่นอยู่สามตัวนะครับ เจ้าปากขอ เจ้ากระโจมทองแล้วก็เจ้า ลมหวนนะครับ ส่วนเจ้าลมหวนก็ต้องพักก่อนนะครับ ช่วงนี้ผัดขน นะครับ โดนฝนโดนอะไรนะครับ อากาศไม่ค่อยเป็นใจ อันนี้ต้องเจอ ในคลิปผมก็ต้องนี่แหละครับ เจ้ากระโจมทองนะครับ แล้วก็เจ้าปากขอนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเลิกงามยามดีก็จะ เอาฝึกต่อเรื่อยๆนะครับ เป็นนกฝึก เข้าเข้าพเนียดครั้งเดียวเองครับ มาจากอาจารย์เสิร์ชนะครับ <coughs> แกไม่ค่อยเอาออกต่อนะครับ แกไว้ฟังเสียงนะครับ แกว่าจะเอาไว้เป็นนกมงคลในบ้านนะครับ ก็เลยไม่ได้ฝึกต่อเลยนะครับ ฝึกครั้งเดียวลองใกล้ๆบ้านก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ แต่ขันเพาะนะครับ ตัวนี้ดิวตันตึกเลยมาอยู่ที่บ้านผม นะครับ อยู่กับแกสามปีก็ไม่มีหลุดกุกนะครับ รับประกันตันตึกร้อยเปอร์เซ็นต์แกบอก ผมก็ได้ยินเสียงนะครับ เสียงถูกใจนะครับ ตัวนี้ เจ้าหลิวบึงกาฬนะครับ ตัวนี้มาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นนก อายุกงดีนะครับ <coughs> ส่วนเจ้ากระโจมทองนี้เป็นนกหนุ่มวัยรุ่นนะครับ เพิ่งได้ขวบเดียวนะครับ ฝึกต่อตั้งแต่ น่าจะเก้าเดือนสิบเดือนนะครับ ได้เฉลยสามสิบตัวนะครับ เป็นนกฝึกอยู่นะครับ ตัวนี้ ยังไม่ใช่นกต่อใหญ่นะครับ แบ่งมาจากพี่ชายนะครับ พี่ณนะครับ พี่ณสกล แบ่งมาช่วย เจ้าลมหวนนะครับ แล้วก็เจ้าปากขอนะครับ เผื่อสำรองไว้สักสองสามตัวนะครับ เผื่อตัวไหนผัดขนตัวไหนไม่พร้อมก็หยิบ เลือกได้เลยนะครับ สามตัวนี้เล่นได้ทุกตัวนะครับ ส่วนเจ้าหลิวนี่ผมคาดว่าผมจะลองฝึกเรื่อยๆนะครับ เผื่อได้เป็นนกต่อกับเขานะครับ นิ่งดีนะครับ ความนิ่งแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ แต่อยู่ในกรงนะ อยู่ในพะเนียดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนเจ้ากระโจมทองนี่เป็นนกวัยรุ่นนะครับ เพิ่งได้ขวบเดียวนะครับ ก็ยัง ติดดิ้นติดอะไรอยู่ แต่ขันดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกยี่ห้านะครับ เอาไว้เล่นสายไฟนะครับ สายเมือง นะครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ส่วนเชลยนะครับ ตัวนั้นผมไม่มาจดครูก็ร้องอุกๆแล้วครับ กลัว กลัวนกต่อนะครับ <laughs> ก็เลยเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวกลัวนกมันลงนะครับ นกกำลัง ปรับตัวได้นะครับ คลิปนี้ลาไปกับเจ้าหลิวบึงกาฬนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวหา นกสวยๆมาถ่าย ให้รับชมกันนะครับ มีนกชำอยู่หลายตัวนะครับ แต่ผมยังไม่ได้แบ่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอให้ มั่นใจก่อนนะครับ ถึงจะแบ่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงไปชำกันแบบไม่ต้องดิ้นให้มากนะครับ เอาดิ้นพอประมาณนะครับ นะครับ ตัวหนึ่งตัวใหม่ตัวนั้น ยังกลางขึ้นนะครับ ตัวเนี้ย ได้เดือนหนึ่ง นะครับ ขันคูแล้วนะครับ เดี๋ยว ค่อยมาถ่ายให้รับชมกันอีกทีหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ ตอนเช้าๆ